สวัสดีครับ สำนักแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เพื่อมุ่งมั่นสู่แรงงานสัมพันธ์สันติสุขในองค์กร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เชิญรับชมได้เลยครับ
วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดโครงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เพื่อมุ่งมั่นสู่แรงงานสัมพันธ์สันติสุขในองค์กร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง พร้อมด้วยนางสาวกาญจนาพูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เลขานุการกรม ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่สิบ และผู้อำนวยการกลุ่มงานในสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมเป็นเกียรติ โดยมีนางสาวอิสริยาแสงเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง เป็นผู้กล่าวให้การต้อนรับ และนางสาวรัตน์เก้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นผู้กล่าวรายงาน โครงการดังกล่าว มีผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง จากสถานประกอบกิจการในเขตนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง จำนวน ห้าสิบ แห่ง รวม หนึ่งร้อย คน โดยภายหลังพิธีเปิดอธิบดีและผู้บริหารกรม รวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุม ได้ร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ สร้างความมุ่งมั่น เพื่อมุ่งสู่แรงงานสัมพันธ์สันติสุขในองค์กร ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นกิจกรรมแบ่งกลุ่มเป็น สี่ กลุ่ม เพื่อระดมสมองวิเคราะห์แก้ไขปัญหา และการอภิปรายนำเสนอข้อคิดเห็น เพื่อพัฒนาระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในสถานประกอบกิจการ จากนั้นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง ร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ผ่านระบบ Google Form ในการนำหลักแรงงานสัมพันธ์สุจริตใจไปปรับใช้เพื่อมุ่งมั่นสู่แรงงานสัมพันธ์สันติสุขในองค์กรต่อไป
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ